ไม่แน่ใจว่ารู้จักนิ้วหัวแม่เท้าเกหรือเปล่านะคะ นิ้วหัวแม่เท้าเกคือนิ้วเท้าที่นิ้วหัวแม่เท้ามันเอียงไปหานิ้วชี้เนาะเราเรียกมันว่าภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเกหรือว่าภาวะนิ้วหัวแม่เท้าเอียงนะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากพันธุกรรม แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันก็เกิดจากการใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมได้เหมือนกันนะคะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยพอคนไข้มีนิ้วหัวแม่เท้าเกก็จะมีความยากลำบากแหละเพราะว่านิ้วที่เกเนี่ยมักจะไปเบียดนิ้วชี้นิ้วกลางอย่างเงี้ยทำให้มันเสียดสีรำคาญ นอกจากนั้นพอนิ้วมันเอียงปุ๊บไอ้ส่วนด้านด้านข้างที่มันเหมือนปูดๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันไปเสียดสีกับรองเท้าทำให้เกิดปัญหานะคะ เขาก็จะเริ่มหาแล้วว่าเอออุปกรณ์ที่มันขายตามร้านหรือว่าขายตามออนไลน์อ่ะมันช่วยได้หรือเปล่านะคะ บอกเลยค่ะว่าหลักการคือถ้าเราจะป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้น คือเราจะต้องจับไอ้นิ้วที่มันเกสมมตินี่นี่เป็นนิ้วหัวแม่เท้า นิ้วหัวแม่เท้าเนาะมันเกอย่างนี้ เราต้องมันขยับมันขยับมันให้มันยืดออก ไม่ให้นิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยมันเกมากขึ้น แต่ไอ้จะมานั่งขยับหรือว่าแยกมันตลอดเวลาเนี่ยมันคงยากมากเลย สิ่งที่เราทำก็คือเราก็หาอุปกรณ์มาคั่น หรือหาอุปกรณ์อะไรก็ได้มาดึง มันจะได้ยืดออก ถ้าอันเนี้ยมันจะช่วยได้ ดังนั้นถ้าอุปกรณ์ที่เราเห็นที่มันขาย สามารถเอามาคั่นนิ้วเรา หรือเอามายืดตรงนี้ออกได้ จะช่วยป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้นได้ แต่ไม่ใช่การทำให้นิ้วหัวแม่เท้าเกกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าบางคนก็จะชอบถามว่า แล้วอันไหนดีกว่าล่ะคำตอบก็คืออันที่เราใส่แล้วไม่เจ็บใส่แล้วได้อยู่ได้นานๆหลายๆชั่วโมงอ่ะโดยที่เราไม่รำคาญ อันนั้นแหละคืออันที่ดีสำหรับเรา ซึ่งอาจจะไม่ดีสำหรับทุกคนนะคะ